สวัสดีครับเต่าตะแขวที่เอายังนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับกลับมาผมมาบอกครับสามทิดอยู่ตรงไห้ตรงหน้าอยู่ลำห้วยคือเก่าพี่น้อง ครับมือนี้สามทิดกับพาพี่พาน้อง มาอัปเดตสถานการณ์น้ำหลากคือเก่าแล้วครับ อี พี ที่สองนะครับ หลังจากมื้อเช้านี้สามทิดได้ อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ้งจากเล็กจากน้อยแล้ว ช่วงสายๆสามทิดก็ไปธุระมาครับ ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องมาเบิ้งสถานการณ์น้ำอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าครับ เห็นพี่สาวโทรหาว่า ให้เอาถุงเขียวออกมาให้เพราะว่าเขามายกย่อยกสะดุ้งเนาะครับว่ามันถือครับอันนี้ก็เป็นทางครับทางสัญจรมื้อเช้านี่ละที่สามทิดพาพี่พาน้องยางมานี่ละ น้ำก็ยังส่งๆอยู่ครับมีแต่สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่ลดดอกครับนี่ ในหน้าเขาก็คุ้นแล้ว สามทิดบอกให้พี่สาวมายกย่อยกสะดุ้งอยู่หมองเถียงหน้านั่นแหละครับ หมองสถานที่ก่อสร้างนั่นละ สามทิดเห็นมันเหมาะสามทิดก็เลยบอกเขา เขามายกเขาว่ามันถือครับก็เลยบอกให้ สามทิดเอาถุงเขียวมาให้ แต่ว่าสามทิดไปธุระ สามทิดยานมาบ่ท่านสามทิดก็เลยแม่บ้านก็เลยเขาเปียวมาแล้วครับเขาเอาเขาไปแล้วรอบนึงพี่น้องป่า ก็ได้ หลายเติบ ได้เป็นโลสองโลพุ่นละครับสองโลสามโลพุ่นละ เดี๋ยวสามทิดสิพาพี่พาน้องมาอัปเดตมา อยู่กับน้ำครับท่าละครับช่วงนี้ ตอนเป็นช่วงน้ำหลากน้ำมากเนาะครับตามติดชีวิตน้ำหลาก นี่ครับเขายกอยู่นี่ น้ำรู้สึกว่าสิขึ้นหลายก็มือเสาเด้อครับ มือเสามันบ่หลายปานนี้เลยพี่น้องใกล้สิฮอดพื้นเถียงหน้าแล้วครับ นี่ เขายกกับแม่บ้านคนละด่าง มองหันมันเป็นอันนี้มองหันมัน มันบ่ ทอกันนั่น ขาสะดุ้งมันลงมาหอดพื้นตัวนั้น
จังหมาน
นี่ครับของพี่สาวอ่ะเบิ้งพี่สาวยก มันสิตื่นกว้างบ่ป่า
สะดุ้งห่างซื่อ
มือเศร้านี่มีแต่ พี่สาวกับแม่บ้านตอนนี้เพิ่นออกมาแล้วพุ่นฟังพุ่นสามคนครับ อิตายะ ได้กินน้ำบ่ได้อิตายะมาทันที ทางพุ่นลาบอกให้ไปยกทางพุ่นแม่หมองนึงแม่
ไหน
ทางพุ่น
มันบ่ถือ
นี่ครับ <laughs> แต่ยุ่น เขาออกเขาเมียแล้วครับว่างหัดรอบนึงแล้ว สูตรไงขาว
มันคือห่างคนไม่ไม่ขึ้นไปเยอะเลย
คือบ่เอาตัวพุ่นไปพุ่นกัน
เทียน หยัง
ตัวนี้ เอายกขึ้นมา บาดถือกบาดบ่สะดุ้งห้างซื้อหรอครับอันนี้ อันนี้บ่ถือก
ป่าตื้นกล้องกับพญายาเอ้ย
เนี่ย มือเสามันบ่ไหลเขาแห้งปานนี้เด้พี่น้อง
ไม่ยังเราพญาต้องมวน
มันบ่ไหลแห้งปานนี้พูดนะท่วมแล้วครับมิดแล้ว เบิ่ง เดี๋ยวผ้ายางไปนี่มันโอ้มันรูปลงแห้งแล้วครับนี่ โอ้ว่าสิมาใส่เบ็ดสิมาได้ว่ามื้อแรงนี่ไหม ลองดู เบิ่งอันนี้สะดุ้งขี้ นี่ครับสะดุ้งขี้ สะดุ้งเส้นเครื่องครับเส้นหานี่นี่ ได้อยู่เอา ป่ามันสิแล่นมาหมองนี้ครับ ตื่นกล้องบ่ได้ดอกหนีก่อน ไปพาพี่พาน้องหนีก่อนป่าย่านกล้องครับ เพียไหลเขาเรา มือสอนมาท่านถ่วมป่านนี้เนาะพี่น้องเนาะตามจิตพาพี่น้องมาเบิ่งมันมาท่านถ่วมป่านนี้ แสดงว่าน้ำกำลังลงมาหลาย น้ำเหนือครับน้ำเหนือ สะดุ้งพี่สาวติดแล้วครับ ของ ไม่แล้วสามทิศที่ได้ลงเอาออกให้เขาดินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสามทิศที่ได้ลงไปเอาสะดุ้งออกจากไม้กันครับมันติดมันของ อ้ามที่ว่าพัดสามทิศไปที หาคุณนี่มันของ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้เหรอเตี้ย สามทิศหมดหัวเปียกงอนยอด
เดี๋ยวจะเฝ้าดึงได้ไหมล่ะ
เออ
ดึงกันไหม
นี่ยังอยู่ห่ะ
โอ้น้ำแห้งน้ำแห้ง
โอ้เห็นมาเอาขวดพวกมาให้เยอะ
เปียกแล้วพี่น้องเปียกแล้ว
มายังไงถึงนี่
ตัวน้ำไม่ยุค่า
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวไปสำรวจมันก่อน เดี๋ยวลงไปสำรวจมันก่อนครับ
หน่อยทั้งที่มันคอได้หน่อยคอได้หนึ่งก็ไป
เอาเมื่อแล้วละ
เราไปเอา
เอาพี่สาวยกได้แล้วแต่ว่าบ่ใครถือครับมันตื่นกล่องอีหลีแหละตั้งแต่สามที่ลงมาเขาวานบ่ถือ เขายกตั้งโดนมันบ่ของครับมันบ่ของบ่ค่าหยัง พอแต่สามทิศออกมาพุ่นของแม่บ้านถือแล้วครับพุ่น พอแต่สามทิศออกมามันของให้สามทิศได้เปียกครับ เป็นตาหนายว่าพี่น้องว่าสามทิศได้ลงปลดให้เปียกงอนหยอด
เห็นน้ำซื่อๆเลยอ่อนซ้อนแล้วมาโยก
ไปเพิ่นก็สิไปให้ไปหน้าพุ่น ไปไปไปทางพุ่นไปทางพีนไปบ่ได้ไปแม่พุ่นไปน้ำเหล้าพุ่น
ไปจังไหนล่ะวะเด้ก็ไปพูดแล้วนอนมันแดงพุ่นเด้
น้ำไหลมาเด้อ กินเลย
เพราะว่าปลามันมาแล้ว
พอถือแล้วครับนั่นมาแล้วนั่นมาแล้วปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อย ปลาคอครับปลาคอคอกนั่นเอาจะเห็นตัวหนึ่งแต้มหนึ่ง ไปเบิ่งของแม่บ้านถือเรื่อยๆอยู่ครับนั่นเพราะว่ามันเป็นสะดุ้งที่พี่น้อง สะดุ้งเส้นหา ของพี่สาวนี่สองเส้นเตะ
สองเซน
อันของพี่สาวนี่สองเส้น
ก็จะเป็นหมู่กัน
ป้าป้าเดี๋ยวสามทิศภาพพี่น้องไปเอาไส้ขึ้นไว้ครับน้ำที่ท่วมมันแช่น้ำหลายแล้วไม่มันสิเปี้ยสิผุครับ พุ่นกระท่วมพี่กระท่วมครับขั้นขั้นใดกระท่วมเอาลุยไปขั้นนี้แหละครับให้แนะน้ำมันใสครับมันพอมองเห็น ขั้นแช่หน้าอยู่ หมดแดงครับพี่น้องมึงหมดแดง เขาจับกลุ่มกันครับ หนีน้ำท่วม นี่ จับกลุ่มกันเป็น กำแพง เป็นกลุ่มเป็นก้อนจังสี่ครับ นี่นะครับสัตว์มีพิษเพราะว่ามาแรงมาว่าอย่าง ต่างๆ มานำน้ำครับ งูขี้เข็บตะขาบ แมงเงาแมงงอดแมงป่อง ปลาแล่นเนี่ยครับนี่ปลาแล่น อันนี้เป็นหน้าปลาตุกหน้ายายทอง ตรงนี้มันจะเป็น ช่องน้ำไหลครับ อุ้ย พาพี่น้องมาเอา ไส้ขึ้นไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำสีท่วมมันสี แช่น้ำครับ เดี๋ยวมันสี ผุสีพังครับ นี่ มันยังไหลขึ้นหน้าสามทิศบ่ปันใด ข้างล่างพุ่นแล้วครับ ข้างบนนี่บ่บ่บ่ถือว่าท่วมปานใดครับนี่ น้ำนี่น้ำเก่าอยู่ เนี่ยมองเข้าใส่ใส่ เอาขึ้นมาไว้เดี๋ยวมันสิผุสิพัง บนหนาสิมีหยังดอกครับ นั่น บ่มีหยังดอกครับเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ ตาก แดดไว้ครับ ตะปูตัวนึง นี่ ปูแม่ ไปเปียวล้างนั่นขึ้นไว้น้ำครับ ไปเอาขึ้นไว้ก่อน ไม่มีอะไรหรอก ตะหอย หอยกับปูกับปลารดตัวนึงครับเอาปล่อยเขา ใส่ขึ้นไว้ กับปลารด ง่าใส่มัน ง่าใส่มันพังครับนี่ มันถือเขาก็ออกได้คือเขาเอาเอาตากไว้ก่อน ไปเดี๋ยวไปเบื้องน้ำ ให้รูปห้องคุณครับให้ลุมห้องคุณ นี่ครับ ให้รูปให้น้อง ไม่มีปีไหนที่ไม่ท่วมนะครับ ปีนี้ที่ต่างจากทุกปีเนี่ยก็คือท่วมช่วงที่เขา เขาแข็งแรงเขาเขาใหญ่แล้วครับ ดีแน่ แต่ก็บ่ดีครับแต่เป็นไปได้ก็บ่อยากให้ท่วมพุ่นละพุ่นปลาแล่นครับ นี่ครับหม่องที่เฮาจอดรถทุกมือ เวลามาหน้าก็จอดรถไว้นี่ครับ เถียงหน้าสามทิศบ่ต้องเว้าถึงเลยครับ พื้นเถียงหน้าท่วมหมดแล้วไปสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง หน้าสามทิศไหม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้วยไว้ก่อนพี่น้อง ตอนนี้น้ำที่สามทิศยางอยู่นี่เพียงงามขาเขาพอดีเด้อครับ หมองต่ำหมองสูง นี่ครับ นี่เขาสิลัดไปนี่เลยครับ น้ำเขาสิลัดไปไปนี่แล้วก็ไปลงหมองสะพานเขาบ้านนะครับเขาสิเลี้ยวลงสะพานเขาบ้านเพราะว่าห้วยข้างล่างนี่ มันสิตรงแน่ ช่วงนี้มันสิเป็นสายใกล้ครับนี่ โคตรเขียว ไปได้ปะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ย่านมันมืนมันล่มเถอะเลยครับ เราเลี้ยงเปียกบ่ได้ย่านดอก เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อน ภาพกติสั้นๆทุลักทุเลแน่เด้อครับเพราะว่ามัน ต้องย่างให้ดีครับ ขามขึ้นมาหอดนี่แล้ว อันนี้ส่วนตรงข้างล่างเขาครับ การตานน้ำพัดมาไว้นี่หมดแล้ว น้ำบ่ได้ไหลเข้าห้วยลงห้วยครับน้ำไหลเข้าหน้า ซุ่มนี่ไอ้ตรงนี่ ต้องย้อนขึ้นครับปากตรง สะดุ้งสะดุ้งไปใส่ละพี่น้องฮือแม่นพี่สาวออกไปแล้ว เบิ่งเอาครับ ขันบ่มากอะ คืดน้ำเจียงหน้าพี่น้องมันก็บ่มีหยังไงคืดน้ำหรอกครับ มันเป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องนี่ ทุกปีน้ำต้องท่วมแบบนี้นะครับ ทุกปีน้ำต้องท่วมแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติครับนี่ อยู่ที่ว่าจะท่วมน้อยท่วมมาก ไหลครับนี่ ขึ้นน้ำเถียงหน้าสิดอกย่านน้ำพัดหนี ก็เลยพาพี่พาน้องออกมาเบิ้งครับ มันพัดไปบ่ได้หรอกครับเพราะว่าเสานี่มันตั้งแต่พอแต่แม่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับเสาเถียงหน้านี่ค่อนข้างสิลึกเพิ่นฝังไว้ลึกครับ เบิ้งความต่างเอาเด้อพี่น้องเอ้อน้ำท่วมครับตอนน้ำบ่ท่วม นี่ครับเถียงนาน้อยคอยนางสามทิศ น้ำจะใกล้จะถึงพื้นแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นหน้าเขา นี่นะครับหน้าเขา บ้านพี่น้องเป็นยังไง เป็นกำลังใจให้กันครับทุกพื้นที่นั่นละได้รับผลกระทบคือกันสิมากสิหลายสิน้อย เราก็มองได้ที่พื้นที่ใดที่ฝนยังบ่ตกหรือว่า น้ำยังบ่มีใส่เขาหรือว่าใส่กับบ่หลายก็เป็นกำลังใจให้กันครับทั้งผู้ท่วมทั้งผู้แล้งนั่นละ ตามคิดก็ งงคือกันเห็นว่าเพิ่น เอฟ ซี เฮาบางคนบางท่านก็ว่าทางเพิ่นบ่มีน้ำพะนะ แปลกอยู่พี่น้อง ไปครับไปย่างขึ้นกลับขึ้นไปสิขอย่างไปน้ำริมห้วยนี่ดอก ย่างย้อนไปพุ่นก็คือสิไกล นี่ครับส่วน ระหว่างผู้ห้วยกันกับหน้าสามทิศ คลิปนี้สิยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า ยังบ่ถ่วมฮอดทอทอปีกายครับปีกายมันถ่วมหมองนี้แล้วนี่นี่หมองเฮาสิย่างไปนี่ครับ ผ่านสะดุ้งพี่สาวมาครับ แสดงว่าเขาเอาของเขาไปแล้ว อันนี้คือหันสะดุ้งน้ำลำห้วยของพี่สาวครับสะดุ้งเอาออกแล้วครับนี่ ถ่วมครับถ่วม เนี่ยครับพี่น้อง มันกะ หักกะย้อนลงมาขวางทางน้ำไหลแบบนี้แหละครับคือสามทิศวานั่นแหละ นี่ห่านสะดุ้งของชาวบ้านครับ มองนี่ก็เป็นโค้งครับนี่ เป็นโค้งจังเสียมันเป็นโค้งหลายครับเป็น โคตรงอเป็นใส่ใกล้หลาย น้ำมันถึงในเออออกมาครับ จังเสียครับเมืองต้นไม้ต้นไหลดูพี่น้องเมืองกอไผ่ ขวางทางน้ำไหล ใส่งบประมาณหลายครับกันสิมาขุดลอกหรือว่า สิให้ชาวบ้านเฮาเนาะครับเฮ็ดเนาะ ก็ต้องใส่เครื่องทุนแรงหลายครับพุ่นมันก็วนกลับจังซั่นล่ะครับนั่น เพราะมันเป็นโค้งนะครับนี่เป็นโค้งหักศอกอีกอีกหักอีกโค้งนึงครับทัดทัดลงมาจากหมอง เฮ็ดฝายเฮ็ดสะพานนะครับหมองเฮ็ดไฟสะพานอยู่ข้างบนนี่ครับ เสียงคนเว้าอยู่นะครับ นี่สะดุ้งกระท่วมครับ เอามาหอดสะดุ้งแล้ว โอ้สุดสิบูป้าบูดอนมาได้ครับ หกหลาย ค่อนข้างสิโลกล่างครับเนี่ย
มันฟ้อง
ลงมาเรื่อยๆเลยครับนี่ น้ำเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆอยู่
มันฟ้องออกหน่อยแม้อยู่บ่ไงข้างพัฒนาการเนี่ย
ปลา
มันพอน้อยๆออก
อันนี้ไม่เขาเอาใส่ถุงไว้เราเมื่อกี้นี่
สองสามหม่อง ก็เลยข้างอยู่หน่อย
นี่ยันว่าจะได้ปิ้งบ่
เสียงทิศคมกันมา ยกขึ้นเมืองด้วย บอกว่าสามทิศไปมันมันถืออยู่เขาว่ามันกลับไม่มันถืออยู่ป่ะ น้ำมันไหลแห้งแล้วนี่ นั่นเด้ เห็นเราพี่น้องเห็นแล้ว ขาวบุญทั้งพุ่นก็ถือครับ พุ่นโอ้ทั้งพุ่นถือสี่หาตัวเลยอันนั้นมันสะดุ้งที่เส้นหา พญาปลาออกมาแล้วพุ่นเห็นมูยก
ไปขายเขาคือว่าโทษเอิ้นแหน่
ฮะ
ที่ได้อยาก
ที่คมมาแล้วนี่
ดีครับ
จักแล้วไปไม่ก็ได้ตัว
ใส่ไม่ก็เบิดเลยเด้เขา
ไทยหมด
เขาอยู่เรา เหลืออยู่สามสิบกว่าถุง
ติดคมว่าเสี่ยวเข้าไปแปลงเป็นสินทรัพย์ว่าสั่นเจอสามสิบที่ผ้าไปอยู่นี่
ข้าวเจ้าสิบหกบาทห้าสิบ
บาทนี้ได้ตัวหนึ่งครับมึงของน้ำพี่สาวหลายป่ะ ที่ คลิปนี้ที่ล่าพี่ล่าน้องเรามันยาวเราโอ้ได้หลายเราพี่น้องสองโลเราเลยนี่ คุณมาไปปิ้งพี่น้องมาไปปิ้ง คุณ นี่ครับสองโล ได้ยี่ดอกสองโลตัวใหญ่ครับ อันนี้สิเป็นปากตรงปากตอนเพิ่นคือกันครับมันสิเป็นท่อไหลลงไปลำห้วยมันก็ไหลเข้าคือกันเอาครับกระเสียวบรรยากาศ
เงินผู้ใดเพลงนี่
ช่วงน้ำหลากยกสะดุ้งใส่ย่อเราก็อัปเดตสถานการณ์น้ำฝากพี่ฝากน้อง ไว้ซ้ำนี้ก็ก้อนครับเฮ็ดเป็น อี พี อี พี ไปพี่น้องเดี๋ยวมันสีเงาคลิปสีเงาครับ
ว่างอยู่นี่
ขาศิลาพี่ล่าน้องซ้ำนี้ก้อนครับสามสิบก็สิขอตัวขออนุญาตเขาบ้านเอาปลาเขาไปไว้ก่อนเราก็สิไปกินเขาก่อนครับหิวเขาแล้ว เอาลาพี่น้องอยู่นี่เลยครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกันจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ